หนูว่าต้นไม้ร้านเราอ่ะก็เขียวดีนะอานะโดยรอบนะแต่หนูบอกว่า
อืม ขาดอะไรไป
ใช่มันต้องมีดอกสีแดงสีเหลืองเอามาให้ดูสดใส
มันมีแต่ได้มีสีสันใช่ไหมพี่นะ
นี่นี่
ใช
ได้ใช่ใช่
ดอกดอ่กเออ
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่
อะไรล่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โผล่มาตั้งเมื่อไหร่
อ่าเยี่ยมเยี่ยมมองวันนี้ครับนี่
โอ้ หายใจหมดเลยอ่ะ
พี่บ๊อบพี่หญิงใจหาย
พี่บ๊อบพี่หญิงอันนี้คือเป็น
ฮะ ฮะ
เป็นหุ้นส่วน
อ๋อเป็นหุ้นส่วนกันพี่หญิงได้ร้องเพลงแล้วเหรอ
เป็นหุ้นส่วน ร้องอยู่ค่ะยังรับงานทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าไม่ว่าจะใดๆก็ตามเหมือนก็ได้มาร่วมหัวจมท้ายกับพี่บ๊อบเนี่ยแหละ
เออทุกวันทุกคืน
อ่า
อ่ะหญิงก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วไงก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุยไปคุยมาเฮ้ยมันก็สนิทกันพอสนิทกันบอกเอ้ยหญิงมาทานข้าวที่บ้านเอ้ย
ค่ะอืม
อ่า
เนี่ยที่บ้านเราเนี่ยแหละที่
ที่ร้านอืม
อ่า
ร้านนี่แหละ
ที่ร้าน
ก็เลยก็เลยเอามาดูอ่ะหญิงก็บอกเอ้ยแนะนำนะแนะนำว่ามันควรจะมีไอ้นู่นหน่อยมีไอ้นี่หน่อยสวนให้เด็กเล่นอีกต่างหาก
อ่า
อ่าหนูบอกแล้วว่าเมื่อกี้หนูมาถึงเห็นนี่บรรยากาศนี่ร่มรื่นมากตอนนี้เราอยู่กันที่วินเทจโซไซตี้อยู่ตรงไหนครับพี่บ๊อบ
อ่า
อยู่ในประเทศไทยเนี่ยแต่ว่า
เฮ้ยไม่ใช่คือเมื่อกี้เราขับรถมามีป้ายคำว่าประตูกรุงเทพแล้วตรงนี้เป็นตลาดเซฟวันโกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ขับเข้ามาตรงเข้ามาผ่านป้ายประตูอะไรวะ
พี่ขับรถเบาๆก็จะถ่ายรายการ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถ
เบาๆ
รถมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพอเข้าป้ายประตูกรุงเทพมาแล้วตรงมาจนสุดเลยครับแล้ว
โอเคโอเค
ใช่
ก็มาเป็นร้านนี้เลย
ไม่เจอนี่ไม่รู้จะว่าไงแล้ว
อ่า search ก็เจอวินเทจ
แต่เมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวนะนวดก่อนเลยอ่ะโอ้
<laughs> ลืมไป
บอกเลยนะวันนี้ วันนี้หนูมาถึงก่อนไงแล้วรอพี่อ๊อสักพักหนึ่งหนูนวดนี่แบบนะดีมาก
โอเค
สบายเลยอ่ะ
คุณป้ามาจากเพชรบูรณ์อายุเจ็ดสิบสองนี่ถามไถ่อะไรเรียบร้อยเลยมือแข็งปักมือแบบ
เออ
professional ใครมานะมากินข้าวแล้วมึนๆกึ่มๆอยากจะไปนอนนวดเชิญเลย
สบายเลย
ได้ สบายสบาย
งานดีงานดีงานดี
ไม่ไม่ได้แข็งแต่มือนะ
อ่ะ
อ่า
เตียงก็แข็งด้วย
ไม่ใช่เตียงนุ่มสิ
นี่
<laughs>
เฮ้ย
เตียงไม่ใช่ธรรมดานะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเป็นนักร้องจริงไหมเนี่ยคุณมาเอาทางตลกผมแล้ว
เปิดคณะใหม่ได้แล้ว
ไปเราเข้าในดีกว่าเข้าในดีกว่าเข้าในดีกว่า
ไปค่ะเชิญค่ะพี่เชิญค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ขอบคุณครับ น้องน้องเอาแบบมีเดียมแรเลยนะ
เอาแบบแรเลยไหมล่ะถ้าแรถ้าแรกินได้เลยนะ
เออ
ทะเล
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเอาสุกๆเอาสุกๆถามพี่บ๊อบกับพี่หญิงหน่อยว่ามันเริ่มร้านนี้ได้ไงอ่ะวิน
สดสดเลย ครับ
อ่ะ
วินเทจโซไซตี้อะไรเนี่ย
อ๋อเมื่อประมาณยี่สิบกว่าปีก่อนนี่เราจะ
เออพี่คะ
โอ้ยนานไป
เอาเอางานไปย้อนย้อน
งานไป เอาเร็วๆนี้ค่ะ
นานไป
<laughs> โอเคอ่าเมื่อประมาณสามเดือนกว่าๆพี่ก็เก็บว่าเฮ้ยอยากจะทำร้านที่มันกันเองนะครับแต่ว่าทำไงดีอยากจะมีร้านของตัวเองอะว่างั้นเลยเปิดเปิดแบบสเปะสปะนะไม่ได้ไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวเท่าไหร่ครับแล้วเสร็จแล้วก็มา
อืม
แป๊บนะครับพี่
ครับ
น้องน้องน้องปิ้งอยู่ไหมเหรอ
ใช่
แล้วน้องเคี้ยวอะไรอ่ะ
หมดแรงต้องกินกินเพิ่ม
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ
ประเด็นคือเอาข้าวเหนียวมาหน่อยข้าวเหนียวมีเจ้าเดียวเลยนะ
ต้อง ต้องชิมด้วยใช่ไหม
อ่ะแบ่ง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 
คุยไปชิมไป
อ้าวแล้วเสร็จแล้วเราเราก็ระเบียบไว้ไม่ค่อยเดี๋ยวชวนน้องหญิงกันมาทานด้วยดีกว่าเผื่อจะได้ช่วยแนะนำอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ๋อ
การถึงมานั่ง
ก็คือพี่บ๊อบอยากทำ
พี่บ๊อบอยากทำร้าน
อยากทำร้านแล้วก็ชวนว่าเอ้ยหญิงมากินข้าวเผื่อเอาไอเดียกันหน่อย
ใช่ อ่า
เออมาช่วยชิมหน่อยพี่เปิดร้านนะ
อ่าอ่า
อืม
ก็เลยมา ในฐานะที่เราเป็น เอฟ ซี พี่บ๊อบด้วยตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เลย
อ่าอ่า โอ้
จน <laughs> อะจนมาถึงตอนนี้นะ
ครับ พูดเหมือนใจเลยแต่เรา
เออ
โอ้โห
ไม่กล้าพูด
พูดเถอะไม่เป็นไรไม่อาย
<laughs>
แต่คือเราได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันได้เจอกันอ่ะก็เลยแบบเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันไปแล้ว
แล้ว ใช่ครับ
เราก็เลยมาทานที่ร้าน
อ่า
ปรากฏว่าอาหารอร่อยมาก แต่
แต่
เฮ้ยพี่ทำไมแบบคนอาจจะไม่ค่อยเห็นร้านเราหรือเปล่า
ไม่ได้ประชาสัมพันธ์อะไรทำอะไรเลย
หรือ
อ่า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 ฮะ
อะไรใดๆก็ตามก็เลยมาแชร์ความคิดกัน
อืม
ว่าเฮ้ยพี่หนูดูแล้วเนี่ยแถวๆนี้เนี่ยเด็กเยอะวัยทำงานเยอะ
อือฮึ เยอะ
อืม
และ
ปลดเกษียณก็มีฮะ
อ่าแล้วเราด้วยบริบทของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยพื้นที่ร้านเนี่ยถ้าเราจะมาเทคอนกรีตเลยมันจะใช้ทุนเพิ่มเข้าไปอีก
<laughs>
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาเดิมๆของมันแหละแล้วเรามาปรับเอาก็เลยมาแชร์ความคิดกันที่ตรงกลางที่เป็นบรรยากาศแคมปิ้ง
ก็เนี่ยก็จะเห็นเป็นแบบแคมปิ้งแบบ
บัน
ใช
นี้มีตรง่มี่เต็นท์มีแบบเก้าอี้เก้าอี้
ใช
อ่า
สนามเป็นเก้าอี้แบบแคมป์
ใช่
ครับ
อะนะ
ค่ะใช่
มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอารมณ์แบบมันกันเองอะนะมันมันอบอุ่นใช
ใช่ค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตองเลยคนที่เขามาเขาก็จะได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยบรรยากาศแบบนี้อาจจะจางกลางใจเมืองเลยนะ
่ อืม
อาจจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แต่ถ้ามาที่เนี่ยเราจะ
อืมอืม
เจอเนี่ยได้
ได้แบบนี้
อ๋อมาทางทูปัตเตมีอะครับแล้วก็ม้วนเข้ามาด้านหลังเข้าประตูกรุงเทพแล้วก็มาเนี่ยคือวินเทจโซซายตี้มีที่จอดรถสะดวกเลยทีนี้แล้วเรื่องอาหารเราทำยังไงต่อครับ
ค่ะ คืออาหารที่ที่เรามีอยู่ในร้านเนี่ยที่ดีมีอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราเพิ่มมาก็คือเป็นหมูกระทะแต่
เอา อ่า เอาก็เลยมาเพิ่มหมูกระทะ
ใช่อันนี้คือเพิ่มเข้ามาเพราะว่าเวลาเราไปแคมปิ้งไงพี่อ๋อ
อ๋อมันก็ต้องมีอ่า
เราก็ มันต้องมีหมูกระทะแต่อาหารที่เราจะอยากจะแนะนำนะคะก็คือเป็นอาหารที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีแต่รสชาติดีของร้านเรา
ใช่ อืม
ไม่
เอาอันนี้ก่อนเอาอันนี้ก่อนอันนี้อันนี้อันนี้
เอาอันนี้ก่อนนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อโคขุนพลยางคำ
โอ
ย่างจิ้
อืม
้
มแจ่วอันนี้เนี่ยก็คือเป็นเนื้อย่างโคขุนพลยางคำนะคะ signature ของเรานะคะก็คือย่างแบบนุ่มๆ
อันนี้มันจะออกความสุกเป็น medium rare นิดๆนะครับเพราะว่าตรงกลางมันยังมีความเป็นชมพูของมันอยู่เพื่อ
ค่ะ ค่ะ
เอาความฉ่ำแล้วก็ยังมีตัวมันที่มันติดออกมาอย่างนี้แล้วดูเขาหั่นนะเขาหั่นหนาหั่น
ได้ครับพี่ได้
ค่ะ
หนาเลยนะคุณผู้ชมครับเป็นแบบอย่างเงี้ยเลยเพราะฉะนั้นเวลาเคี้ยวเจอ texture เขาแน่ๆอืมเป็นตาแซ่บฮะ
อืม
อ่า
เออ
ไม่ลองจิ้มแจ่วดูหน่อยเหรอคะพี่อ๋อ
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
จิ้มแจ่วแจ่วค่ะ
แจ่ว อ๋อตายแล้ว
ที่ลอนดอนเรียกว่าอะไรคะ
อ๋อเรียกแจ่ว
เออแจ่ว
เออคือที่ไม่จิ้มเพราะว่ากลัวอย่างเดียวเผ็ด
ไม่มีเห็ดฮะ
ไม่ให้กลัวเผ็ด
อ๋อไม่มีเป็ดฮะ
โอ้
<laughs>
ไม่ใช่นู่นไม่ดีนะหูเขาไม่ดีนะหนู
หูไม่ดีอายุมากแล้ว
แล้วก็อ่าตัวนี้เลยนะคะส้มตำร้านเราจัดจ้านมากเลยนะคะเป็นส้มตำปูปลาร้าที่ใส่หมูยอด้วย
เยอะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่โก้ล
โอ้โ
อันนี้ต้องให้
องชิม
ห
หัวหน้า
เพราะว่าพี่โก้เป็นคนชอบอะไรแซ่บๆอยู่แล้วเนาะ
อือฮึ
อืม
อืมกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
กินเนื้อร้านนี้ไปกลับไปต้องเลิกกับเมียแล้ว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะอุ้ย
อ่ะ
ไปหาหมอ
ยังไงหมอว่าไงอ่ะ
อืมหมอบอกช่วงนี้ให้งดของมันนะ
โอ้
<laughs>
โอ้
<laughs>
โอ้เขา ย่างได้เยอะเลยนะ
โอ้น้ำจิ้มแจ่วหอมอ่ะ
โอ้เก่งนะย่างเก่ง
ค่ะ
หอมแล้วก็มีความเผ็ดนะคุณผู้ชมที่ผมสำลักนี่คือมันเป็นมันมีพริกกันแหละมันหอมหอมแล้วมีความเปรี้ยวไปปลายแล้วก็หวานหวานในพวกน้ำตาลเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
อ่ะถ้าใครที่สายเนื้อนะคะก็ต้องสั่งตัวนี้
แจ่ม
ขออนุญาตนะ
เลย
ทีนี้อันเนี้ยอันเนี้ย
ครับพี่อ๋อขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
หวานเนื้อฮะหวานเนื้ออ้าว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
อันนี้น้ำน้ำเอาน้ำจิ้มฝั่งนู้นมี
มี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 นี่หมูกระทะที่ที่เราคุยกันเมื่อกี้
ฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วสูตรหมักสูตรอะไรเงี้ยใครเอามา
สูตรสูตรหมักนะคะเราจะหมักแบบเหมือนเครื่องปรุงตามครัวเรือนทั่วไปเลยค่ะนั่นก็คือใส่น้ำตาลนิดหน่อยใส่ซีอิ๊วนิดหน่อยน้ำมันหอยนิดหน่อยแล้วก็เกลือนิดนึง
อืม
นะคะหมักแค่นี้เองเพราะว่าเวลาย่างเนี่ยเราไม่ต้องการให้สีมัน
อืม
เปลี่ยนไปอืม
ฉูดฉาดเกินไปนะคะเอา
ใช่
ใช่ฮะ
แบบนี้ดีกว่ารู้สึกว่าเหมือนกินในบ้าน
อืม แล้วพี่บ๊อบทานพวกอาหารอีสานนี่ได้พี่พี่ฝรั่งอ่ะ
ไม่ได้หมดไออันนี้เอ่อเนื้อก็จะออกเป็นเหมือนกับสเต็กแต่ว่าหั่นบางๆชิ้นบางๆก็โอเคยกเว้นพวก
อ่า ส้มส้มตำเผ็ดๆเงี้ยฮะ
มันจัดเกินไปไม่ไหวปาปายาป๊อกป๊อก
อ่า
ส่วนตัวนี้นะคะเป็น
โอเค
เอาเนื้ออร่อยอะอะไรอ่ะ
แหนม เป็นแหนมซี่โครงกระดูกหมูอ่อน
อร่อย
แล้วก็ต้องกินแกล้มกับพริกกับหอมแดงกับขิง นะคะ
มีครบ
อะไรอะไร
เขิน
อะไรอ่ะ
เขินอะไรอ่ะ
โดนหมูยอ
อือฮึ
อ่าอันนี้เป็นลูกชิ้นเป็นแหนมปลากายค่ะเป็นแหนมปลากายทอดลองชิมดูนะคะ
เอาเหรอ เฮ้ยลองลองแหนมเหรอ เออเป็นแหนม
อืม
อืมเป็นแหนมปลากรายค่ะ
นะปลากราย
เป็นแหนมเอานึกว่าเป็นแบบหมูยอทอดอะไรเงี้ยอ๋อเป็นแหนม
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเขามีเครื่องแบบนี้เลย
มีเครื่องเคียงค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงอะครับพี่บ๊อบ
สิบโมงครึ่งฮะ แล้วก็ปิดประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
แล้วพี่บ๊อบมีเวลามาดูอะครับเพราะว่าเห็นงานบรรยายงานวิทยากรงานอะไรเงี้ยใช่ใช่
ใช่มีผู้จัดการผู้จัดการก็ดูแลอยู่
อ๋อ
นะครับบางวันก็บางคืนก็หญิงเขามามาแทนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าจริงๆแล้วมีอีกอาชีพหนึ่งของพี่บ๊อบที่ทำอยู่ก็คือเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องเกี่ยวกับเด็ก
อ่า ก็คือกลุ่มเป้าหมายนี่เยาวชนเยาวชนเนี่ยก็มีเทคโนโลยีมีอินโนเวชัน
ๆอ่า
อ่านวัตกรรมอะไรใหม่ๆมาเยอะเราก็คิดว่าเขาเขาน่าจะตามทันอยู่แล้ว
อืม
แต่สิ่งที่ที่เขาขาดหายไปหรือว่าลืมไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของของจรรยาบรรณจริยธรรม
อ่าอ่า
เราก็ให้เขาเรียกว่าหลักสูตรชื่อว่ากระบวนการความคิด
อ๋อ
อ่าก็คือให้มีการวางแผนมีการคิดล่วงหน้าวางแผนพรุ่งนี้จะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีขั้นตอนของมันได้รับการตอบรับที่ดีเพราะว่าไปโรงเรียนทั่วประเทศแล้วไปถึงสุรินทร์ไปถึงขอนแก่นร้อยเอ็ดไปถึงดอยแม่สลองที่
ว่าบรรยายไปทั่วเลย
แต่ในกรุงเทพนี่เราก็ไปมาแล้วนี่ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโรงเรียน
พี่หญิงก็ต้องมาดูที่นี่พอมาดูที่นี่แล้วคุณมีเวลาก็ไปร้องเพลงคุณเหรอ
ก็ ก็ต้องสลับกันค่ะ manage เวลากัน
ฮะเฉลี่ย
อ๋อ
ใช่ก็ช่วยช่วยกัน
พี่หญิงยังร้องเพลงอยู่ไหม
ยังร้องเพลงอยู่เหมือนเดิมเลยพี่โก้
นี่ไม่
เหมือน
<laughs> เนี่ย
ไม่
เดิม
พวกเราพวกเราแบบเออเขาคงไม่ร้องเพลงแล้วเนอะเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยอ๋อเหรอ
ไม่ได้ การร้องเพลงนี่คือชีวิตจิตใจของหญิงเลยไม่ว่าหญิงหญิงบอกกับตัวเองนะไม่ว่าหญิงจะอายุมากแค่ไหนถ้ายังมีแรงอยู่
อ่า
ลอง
ต่อให้เจาะสายน้ำเกลือไปร้องเพลงก็จะไป
ก็ต้องเอ้ย
<laughs>
เอาขนาดนั้นเลยเพราะว่าชอบร้องเพลงที่สุดค่ะ
อืม
วางแผนถึงอนาคตเหมือนกันนะเปิดธุรกิจของตัวเองไงอ่าไป
ยังไงพี่ อ่านะคะก็
อืม
ไปร่วมกับเขาเออ
ทำหลายอย่างทำหลายอย่าง
มีมีอะไรบ้างนะฮะ
ก็คือมีร้องเพลงแล้วแล้วคุณทำอะไรอีกบ้าง
มีร้องเพลงด้วยแต่ก่อนไม่เล่นละครนะไม่กล้าเล่นเดี๋ยวนี้รับแล้วเออแล้วก็ทำสตูดิโอที่บ้านทำห้องอัดที่บ้านด้วยแล้วก็ทำห้องอาหารร้านอาหารนะคะน้ำยาปูภูทะเลกับแม่ดาวใจ
ครับ
อืม
เพิ่มด้วย
ชื่ออะไรนะ
อืม
น้ำยาปูภูทะเล
น้ำยาปูภูทะเล
อยู่แถวไหนฮะ
ทำด้วย อยู่แถวๆปรีดีพนมยงค์นะคะ มีสองสาขา
ปี สุขุมวิทซอยเจ็ดสิบเอ็ด
อ่า
มีพัทยาด้วยกับกรุงเทพนะ
อ่า
เอาเวลาไหนไปดูเนี่ย
คะ ก็ช่วยๆกันค่ะแต่วันนี้เรามาทานอาหารรสแซ่บที่ร้าน
โอเค
Vintage Society กันก่อน
ครับ
โอเค
นี่พี่อ๋อถ้าพี่อ๋อชอบทานเนื้อนะ แนะนำอันนี้ด้วย
เอออันนี้อะไรอะว่าจะถามอยู่
ต้มแซ่บเอ็นแก้วเนื้อ
ซัดเลยครับ
หากินยากนะ
เดี๋ยวนะเป็นยังไง
อ่า
พี่อ๋อ
เดี๋ยวผมทำให้หัวหน้าผมก่อน
<laughs>
เดี๋ยวนะอันนี้มันต้มแซ่บ
สนุกบอกเลยว่าใครมาร้านนี้เนี่ย
ต้มแซ่บ
โอเคโอเค
มามันไม่สนุกตรงที่ว่าหาคนมาย่างนะ
อ้าวพี่โก๊ถ้ามีคนย่างให้มันจะไม่ได้ feel ไง
ใช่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 
เราไปกินเรา
เออ
อันเนี้ย
ต้องย่างเอง
ได้ feel เต็มๆไม่ได้คุยอะไรกับใคร
อันนี้เป็นต้มแซ่บแล้วนี่อันนี้อะไรอ๋อเห็นเขามาเสิร์ฟเมื่อกี้
อันนี้เป็นกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ
กุ้ง
เด็ดที่น้ำจิ้ม ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อืม อืม
งั้นเดี๋ยวอันนี้ออฟพักก่อนเพราะอันนี้มันนี้มันเป็นกุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวออฟเสร็จอันนี้ออฟแพ้
อ่า
แพ้กุ้ง
มีโอกาสจะขยายอะไรมันออกไปอีกไหม
คิดว่าหลังจากนี้น่าจะขยาย เพราะว่าหลังจากที่ได้ออกรายการนี้ไปคนน่าจะทะลัก
ผมบอกงี้คุณผู้ชมครับก็คือวันนี้เรามาในช่วงบ่ายๆให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็น open air นะ
ใช่
ใช
สบายๆเลยครับแล้วก็อยู่หลังตัวตลาดเซฟวันโกเนี่ยครับแล้วก็อยู่ในย่านของแถวลำลูกกานะใช่ไหม
่
สายไหม
สายไหมลำลูกกาแถวๆเนี้ย
สายไหมลำลูกกาดอนเมืองรังสิต
ชานเมือง
ไม่สายนะหนูมาตรงเวลา
<laughs> เขาไม่ได้ถามว่าเออคุณสายไหม
ไม่เขาหมายถึงว่าสายไหม
อ๋อ
<laughs> เขตเขต
แล้วก็จอดรถสะดวกครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้มานั่งกันคุณหญิงขึ้นร้องเพลงที่นี่บ้างไหม
ค่ะ ก็มีบ้าง entertain ลูกค้าในร้าน
อ่าอ่า
นะคะอย่างบางทีเขารู้ว่าร้านนี้เป็นของพี่บ๊อบนะ แล้วก็มีหญิงร่วมเป็นหุ้นส่วนนะ
อ่า
อ่า
เฮ้ย อยากมาฟังคุณหญิงบ้างอย่างเงี้ยอ่ะเราก็มีร้องเพลงให้เขาใช
อ่าอ่าอ่านี่นี่หน่อยๆวันนี้เอางี้ดี่กว่าผมถามระดับตำนานเลยพี่บ๊อบมีร้องในนี้บ้างไหมผู้ชายเจิมเจิม
ค่ะ
มีฮะ
ไอ
ก็ก็มี request บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเวลาเปิดคาราโอเกะเขาไม่มีแล้วเขาบอกมันเก่าเกินไป
้
<laughs> ก็เลยต้องเปิด backing track อันเก่าของเราแ
อ่า
อ่า
ต่แต่หญิงมานี่แบบโอ้โหแขกปลื้มมากจริงๆนะ
นี่อันนี้อันนี้พูดแบบ จากใจนะคุณหญิงสวยจริงๆ
ขอบคุณมาก
<laughs>
คุณหญิงน่ารัก
ค่ะ
อ่ะโทษนะใครก็ได้มาย่างเลยพอแล้วไม่ไหวแล้ว
อาเอมา เอาอะไร <laughs> ผมจะเอากระทะไปละ
มันไหม้มันไหม้ไหม้นะจะคุยนั่งคุยบ้างแล้วพอแล้ว
ไปแล้ว
ก็คือเวลาคุณมาอย่างเงี้ยครับสมมติถ้าคุณแบบว่าชอบที่จะแบบกินหมูกระทะ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็กินได้เลยเพราะมันมีซีฟู้ดด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับมีทั้งหมูแล้วก็ซีฟู้ดแล้วก็
ได้ feel
ใช่ค่ะ
ถ้าคนชอบอาหารอีสานเขาก็มีในแนวของอาหารอีสานเลยก็คือกับข้าวครอบครัว
อืม
อือฮึ
บ่ายๆวันหยุดแบบนี้ครับแล้วเขาก็เปิดทุกวันเดินตลาดเสร็จก็เข้ามาได้เลยหรือมานี่ก่อนนั่งสบายๆฮะ
เดี๋ยว เอากระทะออกจะจบแล้วเหรอ
ยังยังยัง
เออทานโทษนะพี่อ๋อ
ครับ
หนูยังไม่ได้คุยอะไรเลยนะ
อ่า
กินก็ยังไม่ได้กินนั่งย่างให้
อ่ะ
พี่ทานเนี่ย
<laughs>
ไหนเอาเอากุ้งมาทดสอบ
เอา ได
โอ
เออเออพี่พี่
้
้ครับ
ก็กิน
เอากุ้ง
ครับครับ
ให้หน่อยกินไม่ได้
มาให้พี่โกชิม
อ่าโทษนะครับอ้าวโอเคครับอ๋อโอเคครับ
นี่ค่ะ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทย อย่าลืมราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
อือ
เด็ดม
ครับ
ฮึ
วันหนึ่งมันก็เคยมีฝันนะเพราะว่า
าก ค่ะ
เราไม่มีโอกาสไปกางเต็นท์เองอะคุณผู้ชมครับถ้าแบบมันอุปกรณ์มันแพงนะถ้าอยู่ดีๆวันหนึ่งเราอยากเอ้ยอยากนั่งเต็นท์เก้าอี้เต็นท์อ่ะแล้วก็กางโต๊ะแบบเต็นท์มีอุปกรณ์ decorate ให้เราได้พอถ่ายรูปหน่อยก็
ไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปเช่ามาที่นี่เลย
มาที่นี่เลย
มีครบครับ
happy เลยนะมันก็เป็นมุมถ่ายรูปนะ
ถูกต้องค่ะพี่
อ่า
แล้วก็นั่งสบายๆแล้ว
กันเองด้วยครับ
เป็นไงคะพี่โกะ
รสชาติดี
กันเอง
ซีฟู้ดเขาทีเด็ดมากเลยอะ
เหรอ
แต่ว่ามันจะเผ็ดหน่อยกดพี่อ้อ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอาเข้าเมื่อกี้ผมยังสำลักไอ้น้ำจิ้มแจ่วเลย
<chuckles>
ก็คือจะมีโอกาสขยายต่อไป
ตอนนี้เรามองว่าถ้าวันหนึ่งลูกค้ามากขึ้นนะคะ
อืม
แต่ว่าเราต้องการที่จะดูแลให้ทั่วถึงมากกว่า เพราะเราเน้นต้องการที่จะ
ใช่
entertain ลูกค้า
อืมอืม
นะคะอย่างเวลาพี่บ๊อบอยู่อย่างนี้หรือว่าหญิงอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเดินทักทาย
อืมอืม
พูดคุยเป็นยังไงบ้างพี่ ฝากแนะนำร้านด้วยนะ
อืม
อืมอืม
เหมือนกับ feel พี่ป้าน้าอามากินให้อยากให้เขารู้สึกแบบนี้ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยอย่างพี่บ๊อบเนี่ยก็เป็นเหมือนกับพระเอก
อืม
โอ้
ตลอดกาล
ใช่
อย่างหญิงอย่างเงี้ยเป็นนักร้องมานานแล้วคนก็จะมองว่าแบบด้วยภาพลักษณ์เอ้ยหญิงหรือเปล่า
อดีตแล้ว
อยากที่จะลบภาพตรงนี้ไป อยากให้เขาได้เข้าถึงเรา
อืม เนี่ยถ้าสมมติพวกผมมาผมก็จะเดินทักให้ด้วยปุ๊บแต่ว่าของลูกค้าจะหายหน่อยนะเพราะเราเป็นมิตรกับลูกค้าเขาอย่างดีเลย
โอ้มิตรภาพ
<laughs>
พี่ภาพ
มิจฉาชีพเลยครับผม
มิตรภาพ <chuckles>
อ่า
<laughs> บายบายเงี้ยคุณผู้ชมครับก็อยากให้เห็นว่าวันนี้เยี่ยมเยี่ยมมองตั้งใจมาหาพี่บ๊อบตั้งใจมาหาคุณหญิงจริงว่าแบบเออเราคิดถึงนะเพราะโดยสายงานเราอาจจะไม่มีโอกาสเจอคุณหญิงเลย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็โดยสายงานโอกาสเจอพี่บ๊อบน้อยมากถ้าไม่ได้ถูกคุณไตรภพสัมภาษณ์อ่ะก็คือแบบโอกาสที่น้องๆจะมาหาน้อยมากวันนี้ก็ตั้งใจ
อันนั้นอะไรครับ
ฮะ
แหนมค่ะ แหนมซี่โครงค่ะ
แหนมซี่โครงครับ
อันนี้ไม่ค่อยอร่อยหรอก
มาลองก่อน
ไม่
<laughs>
เร็วจะเอามาไม่มา
เอ้ย <laughs>
มีอีกเยอะพี่อ้อ
อ่า
โอ้ยตัวแหนมอร่อยจริงๆคุณผู้ชมแหนมซี่โครงอะครับคือมันมีความหนาของชิ้นเนื้อแล้วก็มีกระดูกอ่อนอยู่ข้างในอะ
อืม
แล้วก็ไอตัวเศษๆอ๋อไม่รู้เขาเรียกอะไรนะไอเศษๆที่อยู่ขอบๆอะที่มัน
องค์ประกอบ
กระเทียมเจียว
ไม่ไม่ไม่ไอที่ตอนทอดอะ
มีขิงมี
มันคือแบบโอ้โห
เอ่อ
เนี่ยเหรอใช่เหรอ
มีหอม
เออไอ
ก็กระเทียมไง
เหรอมันอร่อยมากอะ
ใช่ป่ะ เนี่ย
<chuckles>
มีกระเทียมเครื่องเทศที่เราแบบว่า
ชอบชอบ
ใช่
โขลกลงไปแล้วก็ทอดด้วย สามารถกินได้กินร่วมกันได้หมดเลย
มีวางแผนอยากทำอะไรต่ออีกไหมครับพี่บ๊อบ
ปีนี้หกเก้าแล้วก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะจากจากเกียร์สูงๆเนี่ยเราเกียร์ต่ำๆหน่อยวิ่งไปเรื่อยๆชิลๆใช้ชีวิตแบบว่า
โอ้โห อืม
enjoy นะครับมีความสุขกับการที่ว่าเราได้เราได้ทำธุรกิจเล็กๆน้อยๆยามว่างธุรกิจหลักเราก็โอเคทำอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็ไอ้นั่นก็หนักนะเราก็
อืม <laughs> อันนั้นหนักมาก
มันต้องไปดูแลทุกคนมันไม่ไหวแต่ว่าโอเคมาตรงนี้มันเหมือนกับเราเป็นเด็กเอ็น
<laughs>
entertain <laughs> เด็ก entertain
ผมอยากเป็นเด็กเอ็น
กระโดดไปทุกโต๊ะเลยก็สร้างมิตรนะครับสร้างมิตรภาพแล้วก็หญิงหญิงเขาก็มีแฟนเยอะ
อืมฮะ
แฟนๆก็มา เอฟ ซี เอฟ ซี
<laughs>
ผู้จัดการมองหน้าเลย
<laughs> อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ
ครับ
ครับ
รสชาติของการที่ว่าทานอาหารในบ้านมาทานอาหารนอกบ้านแต่เป็นอาหารที่เหมือนกับทำในบ้าน
อืม
เออใช่ใช่ใช่เป็นอาหารเหมือนทำในบ้านนะอ๋อเหมือนกินรสมือคุณแม่
นะ
ค่ะ
อ่า
เหมือนกินอย่างนี้เลยเหมือนกินตอนเด็กๆที่เรากินกันเลยอ่ะ
เหมือนเหมือนแม่ทำให้กิน
อ่า
ที่หลังอยู่บ้านไม่ต้องมา
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs>
ให้แม่ขิงทำให้กินไม่ต้องมากินร้านนี้
<laughs> แล้วตัวพี่หญิงมีจะทำอะไรเพิ่มอีกไหมตอนนี้คุณเต็มไปหมดเลยทั้งร้องเพลงทั้งร้านอาหารทั้ง
ค่ะ ใช่
ธุรกิจอีก
ตอนนี้เหรอคะ มี plan ไว้อยากจะทำแบบเป็นสถานที่จัดงานครบวงจรเนี้ยค่ะ
อื ม
อย่างเช่นอ่ะใครอยากแต่งงาน
เออ
อีเวนต์
เนี้ยอยากทำแต่ว่าเป็น
อืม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 
plan ข้างหน้าอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือกำลัง manage ทุกอย่าง
ให้มันลงอืมอืม
ให้มันเข้าที่ แล้วค่อยปล่อยมือแล้วไปทำตรงนั้น
ว่ากันอีกที
เขาผู้หญิงต้องการที่นะ
อ๋อ
ค่ะ ที่ไหนคะ
ที่บางแสนประมาณ สิบสองไร่ที่อยู่ทะเล
อ่า
ไม่ได้แบบว่าคุยต่อหน้ากล้องเลยหนูให้พี่หญิงไม่เช่าไม่แพงด้วย
อยู่ตรงไหนอยู่อยู่เขตอำเภอไหนอะไรยังไง
บางแสน
บางแสนเลย
ที่
โอ้
ชายหาดบางแสนเลยหนูให้เช่าจากที่ไม่แพง
อ่า
สิบสองไร่
อยู่ตรงไหนอ่ะ
สิบสองไร่
อ๋อ
ก็คือจากริมตลิ่งอ่ะใช่ป่ะ
เออ
ลงไปในทะเลอ่ะ
<laughs> ไอ้บ้าอันนั้นมันจะ
ฟังตั้งนาน
ไอเราก็ตั้งใจฟังนะ
คุณยิง
นะ
เนี่ยคุณผู้ชมครับผมว่าพอคุณมาที่เนี่ยบรรยากาศมันจะเป็นอย่างเงี้ยคุณไม่เจอพี่หญิงก็เจอพี่บ๊อบไม่เจอพี่บ๊อบก็เจอพี่หญิงกินข้าวในอาหารที่เรารู้สึกว่ามันสบายๆอ่ะ
ยังไงคุณมาที่เนี่ยอย่างน้อยหนูว่าต้องเจอคนหนึ่งถ้าไม่เจอพี่หญิงก็ต้องเจอพี่บ๊อบถ้าไม่เจอพี่บ๊อบก็ต้องเจอพี่หญิง
อ่า
อืม
แต่ถ้าคุณไม่เจอใครเลยแสดงว่าคุณไปผิดร้าน
<laughs> โอเค
<laughs>
วันนี้มีความสุขมากครับขอบคุณพี่บ๊อบมาก
ครับขอให้
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มีขอบคุณ
ค่ะ
พี่หญิงมากครับ
มากขอบคุณรายการด้วยครับอ๋อครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะขอไปร้านชื่ออะไรนะขนมจีน
โก้ครับ
น้ำยาปูปูทะเล
น้ำยาปูทะเล
เดี๋ยวเจอกัน
อ๋อโอเคก่อนถึงวันนั้นนี่อันนี้ครับ Vintage Society หรืออีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมครับเป็นตรงบริเวณสถานีรถไฟคปออ่ะอันนี้มันก็จะอยู่ใกล้ๆมาได้เลย
ได้
คนรู้จักอืม
สบายๆเลยครับคุณผู้ชมครับแค่หวังว่าบ่ายวันหยุดแบบนี้คุณได้รับฟังเสียงหัวเราะแบบนี้มาหาด้วยความคิดถึงมาหาด้วยความคิดถึงจริงๆหลายๆคนก็คงจะหายคิดถึงกันแต่ได้คิดถึงเขามากๆมาที่นี่เลย Vintage Society ครับ
พี่อ้อมมาหาพี่บ๊อบมาหาพี่หญิงด้วยเขาถึงแต่หนูมาหาพี่เพราะหนูหิว
ค่ะ
หิว <laughs> พูดถูก
วันนี้ลาไปก่อนวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ปิดรายการเลย